สวัสดี สวัสดีพี่น้อง มาดูฉันร้องเพลงสักหน่อย ถึงเสียงฉันจะไม่อร่อย มาฟังกันหน่อยนะพี่น้อง ฉันเป็นคนยากจน แต่ไม่จนน้ำใจ ฉันเป็นคนยังไง ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง เตรง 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 เต็ง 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 ตรงเต็ง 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 โอเคไหมคะ แล้วก็พบกันใหม่ คลิปต่อไปกับอันนี้ มันคืออะไร มันคืออะไร What is it? What is it? What is it? มันคือสตรอเบอรี่